พยากรณ์ค่ะวันนี้คุณหมอจะมาเปิดดวงคนที่เกิดทั้ง7วันในรอบเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะว่าดวงท่านจะเป็นเช่นไรนะคะก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำนะคะอัญมณีเสริมดวง12ราศีนะคะอันนี้เป็นกำไลนำโชคนะคะที่คุณหมอทำมามีชิ้นเดียวในโลกอันนี้เป็นกำไลนพเก้านะคะเสริมดวงเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะคะแทนดาวนพเคราะห์ทั้ง9นะคะแก้ปีชงดวงตกดวงไม่ดีมีเคราะห์ปลุกเสกแล้ว อันนี้ก็เป็น กำไล กำไล พญานาคราชนะคะแล้วก็จะฝังพลอยอเมทิสอันนี้เป็นงานที่ทำเนี่ยจะเป็นพลอยแท้หมดเลยนะคะมีชิ้นเดียวในโลกหมดแล้วหมดเลยที่เห็นตรงนี้นะคะไม่มีการทำอีกแล้วก็จะมีแหวนเป็นนพเก้าอันนี้นะคะจะเสริมดวงนะคะแล้วก็จะมีแหวนนาคราชนะคะใครที่สนใจเช่าบูชานะคะก็สามารถดูที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆนะคะแล้วก็ ถ้าจะบูชาจริงๆก็ทักไลน์มาเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอทำเป็นเซตเดียวเนาะไม่ค่อยมีบ่อยนานๆจะมีทำมาเพราะว่ากว่าจะได้งานแต่ละชิ้นนี่ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเราดีไซน์เนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวในโลกรับรองว่า ใส่ไปไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะก็โอเคค่ะวันนี้เรามาเปิดดวงสำหรับที่เกิดวันอาทิตย์นะคะด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะอย่างรู้อนาคตอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆนะคะเป็นคนออกแบบเองดีไซน์เขียนไพ่เองทุกอย่างนะคะไม่ได้ลอกเลียนใคร ก่อนอื่นคุณหมอขอเชื่อมจิตไปที่ไพ่นะคะเพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคตค่ะ ค่ะตอนนี้เราได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ค่ะ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนนี้ดวงดีเนาะดวงดีมากเลย ต่างกับคนวันเสาร์วันเสาร์เหนื่อยหน่อยเดือนมิถุนายนนี่วันอาทิตย์ดวงดี นะคะว่าดวงวันอาทิตย์เนี่ยมีจังหวะที่การเงินดีสะพัดเนาะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในเดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสได้เงินดีนะมีโอกาสในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณมีโอกาสมีโชคลาภเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ๆเนาะคุณได้ไพ่ครอบครัวของพระศิวะเจ้าเนาะอันนี้หมายถึงความสำเร็จการงานเนี่ยมีโอกาสลงทุนนะลงทุนในเดือนมิถุนายนเนี่ยดีสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าลงทุนขยับขยายทำธุรกิจเปิดหน้าร้านใหม่เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ นะแล้วก็ใครที่มีโอกาสนะทำบุญบวชพระสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยบวชพระนะเลี้ยงอาหารพระ ข้าวหวานพระ อาหารข้าวหวานเนาะถวายผ้า ผ้าไตรจีวรนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงสำหรับให้เกิดวันอาทิตย์ ทางที่ดีว่าถ้าที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าอยากเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็ให้เสริมนะคะในการบำเพ็ญทานให้ทานรักษาศีลห้าแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาจะเป็นการเสริมดวงสำหรับที่เกิดวันอาทิตย์ แต่ว่าดวงท่านดีนะในเดือนมิถุนายนเนี่ยเพราะว่าถ้าคิดว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะไปสมัครงานก็ถือว่าดี หรือว่าจะเริ่มต้นลงทุนธุรกิจ หรือว่าใครที่สมัครงานไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสเรียกตัวในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ และท่านก็จะมีโอกาส พบรักพบคนที่ถูกใจในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณมีโอกาสผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เรียนพิเศษเพิ่มเติมนะคะ เด็กนักเรียน นะคะ ก็มีโอกาสสมัครงานได้งานทำเริ่มต้นงานใหม่ๆเนาะการเงินการทองถือว่าดีและยอดขายก็เข้ามาดี ในเดือนมิถุนายนนี้ ก็โอเคค่ะ ก็ให้แฟนคลับนะคะ เข้ามาติดตามดูคลิป YouTube หมอนีน่าแม่นๆนะคะ ในการเปิดดวงคุณหมอจะทำเป็นรอบรายเดือนสำหรับคนที่เกิด 7 วัน นะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเข้ามาเช็คดวงฟรีกันนะคะ เลขนำโชค สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้เลข 46 ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ขอบคุณค่ะ